สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาพบกับนางสาวธนภรณ์ จำปาทอง ผู้มีประสบการณ์ด้านประจำเดือน และวันนี้นะครับเราจะพาไปสัมภาษณ์ ปัญหาเวลาการเข้าห้องน้ำตอนเป็นประจำเดือน ว่าเธอประสบปัญหาอะไรบ่อยที่สุดครับ
ประสบการณ์เป็นประจำเดือนครั้งแรกเหรอคะพี่ โหตอนนั้นอะจำได้ว่าตกใจมากแต่คือก็เตรียมใจไว้แล้วอะว่ามันต้องถึงเวลาที่ควรจะมีประจำเดือนแล้ว พอรู้ว่าตัวเองเป็นประจำเดือน รีบพาเพื่อนไปหาครูให้ช่วยเปิดสหกรณ์ให้หน่อยเพราะอยากซื้อผ้าอนามัย แต่หนูไม่กล้าบอกไงว่ามันคือของหนู หนูก็เลยไปบอกครูว่า ครูคะเพื่อนหนูเป็นประจำเดือนค่ะครูเปิดสหกรณ์ให้หนูซื้อผ้าอนามัยได้ไหมคะ แล้วทีนี้ ครูเขาก็มอง ซึ่งตอนนั้นอ่ะเพื่อนหนูยืนนิ่งมากพี่แต่คนที่ลุกลี้ลุกลนอ่ะคือหนูเอง พี่คิดว่าครูจะรู้ไหม ว่านั่นคือเพื่อนหนูหรือหนู หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะพี่เพราะว่าแม่สอนมาว่าถ้าเป็นประจำเดือนต้องทำยังไงบ้าง ปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดอะค่ะพี่ เวลาอยากเปลี่ยนผ้าอนามัยเนี่ยแหละพี่แบบ มันไม่รู้จะทิ้งตรงไหนอะแบบมันไม่มีกระดาษให้ห่อบางทีเราก็ไม่ได้พกมาเนาะ ทิชชู่มันก็แผ่นบางๆมันก็ห่อไม่ได้หรอก ไอ้ยิ่งไอ้แผ่นกระดาษพลาสติกที่มันห่อผ้าอนามัยมาตอนแรกอะยิ่งห่อไม่ได้ใหญ่เลยบางทีก็ต้องทิ้งไปทั้งอย่างนั้นอะรู้ว่ามันสกปรกนะแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้อะมันไม่มีวิธีแก้แล้วอะ โหพี่โคตรเจ๋งอะโคตรดีไอเดียโคตรดีหนูซื้อหนูซื้ออันนี้หนูซื้อเลยพี่ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าปัญหานี้มันยิ่งใหญ่สำหรับผู้หญิงมากขนาดไหนพวกเรา sanibin ก็เล็งเห็นปัญหาของตรงนั้นเหมือนกันค่ะ พวกเราก็เลยจัดทำ นี่ค่ะกระดาษไว้สำหรับห่อผ้าอนามัยสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะหลังจากนี้ผู้หญิงอย่างเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะทิ้งขยะผ้าอนามัยยังไงดีโดยพวกเราอะค่ะจะจัดวางไว้ที่ห้องน้ำหญิงที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตวังท่าพระนั่นเองค่ะ